นะคะกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ
พร้อมหรือยังครับ ไลค์ก็แชร์กันด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ
เพชรจ้าขอน้ำมันน้ำมันนะลูกนะ
อยู่ในมือพี่เดนะ ลูกแรกก่อนเลยค่ะ
ช่วยเหลือผู้คนต่อไปนะลูกนะ
กุมาโลกุมาลังเพชรจ้าอิจิมิจิตังมหาลพังอมสวาหา
เพชรจ้ามีอิทธิฤทธิ์ เพชรจ้ามีบุญมากที่ได้ช่วยเหลือผู้คนนะลูกนะ คนเดือดร้อนต้องการที่พึ่งคนอยากมีโชคมีลาภ ขอเพชรจ้าได้โปรดช่วยเขาเหล่านั้นด้วยนะลูกนะได้โปรดช่วยคนที่รักหนูด้วยนะคนที่เขารอคอยความหวังจากหนูนะลูกนะ เขาอยากหมดหนี้หมดสินเขาอยากมีเงินใช้ ขอลูกแรกตรงๆเลยนะลูกนะขอลูกนี้นะ ให้ลูกตรงๆเลยนะเพชรจ้านะ
คนรวยๆนะอ่ะลูกแรกมาเลยค่ะออกมาเลยค่ะเพชรจ้าเลือกเลยค่ะเพชรจ้าลูกไหนคะเอามาเลยค่ะลูกนั้นละค่ะมาเอามาเดี๋ยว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  อืมเวลาได้แล้วนะพี่เดชต้องหมุนอีกครั้งนึงไม่งั้นมันจะลง
ได้แล้วครับ ได้แล้วนะครับลูกแรก <laughs> ลูกแรกได้แล้วนะครับ เออ
อ่ะลูกแรกค่ะเดี๋ยวทอฝันจะเขียน
ลูกแรกครับ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ดันก่อน อ่ะกดไลค์กดแชร์เลยค่ะลูกแรกมาแล้วค่ะ
ลูกแรกครับ
ทำไมหลังๆมาเป็นอะไรกับเลขนี้เนาะ
ลูกแรกครับมาแล้วครับ
อ่ะแคปไว้เลยค่ะ อ่ะ ให้ดูมุมหน่อยค่ะมา นี่นะคะ อ่ะแคปเลยค่ะลูกแรกเดี๋ยวทอฝันเขียนก่อนพี่เดชโชว์ไว้
ครับ
กด กดหัวใจกดรวยๆมาเลยค่ะนี่คือหนึ่งลูกที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเพิ่งออกนะ ลูกแรกลูกนะคะลูกแรกมาชอบไหมคะ ชอบไหมคะ แต่อย่าลืมนะว่าแปดเป็นอะไรได้อีกพี่เดหักครึ่งเป็น หักครึ่งเป็นติดก็คือเป็นศูนย์ในทอฝันเขียนก่อนนะคะ
นะครับ ครับผม อ่า
อ่าสาม slash ศูนย์นะคะ สองนะ
ลูกที่สองนะเพชรก้านะ ลูกที่สองนะลูกนะงวดวันที่สิบหกเมษายน
เลยค่ะ ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะ ลูกแรกได้แปดแล้วลูกที่สองหนูให้อะไรคะลูกมาออกมาเลยค่ะเพชรจ้าเลือกให้พี่เดย์เลยมาค่ะอีกลูกหนึ่งออกยากเหลือเกินค่ะมาค่ะ พี่เดย์
หลายรอบอยู่นะ
หลายรอบเกินกว่าน้องจะไม่ต้องกลับไปดูเลขงวดเพราะว่าลูกแรกของมันเป็นแปด
เกือบ ครับ
น้องอาจจะไม่ต้องดูเลขงวดนะคะ เกือบสี่พันท่านแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ทอฝันหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ทอฝันและพี่เดย์หน่อยค่ะอ่าถ่ายตรงนี้เราพี่เดย์ค่อยโชว์นะอ่ามาโชว์เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะลูกแรกคือแปดนะคะลูกที่สองคือพี่เดย์ได้อะไรคะ อ้าว ป๊าด ตายแล้ว นะคะมาหรือเปล่าพี่เดย์ลูกนี้
นี่คือลูกที่สองครับผม ซึ่งหมุนนานมากนะครับกว่าจะออกเป็นเลขนี้นะครับ
ไม่แน่ไม่แน่ล่ะทุกคนทำไมลูกที่สองถึง ออกยากเพราะว่ามันไปอยู่ในลูกแรกแล้ว เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เพราะว่า คือ พูดได้ไหมเนี่ย
อืม
งวดเนี้ยกลัวว่ามันจะเบิ้ลเพราะมันเป็นเป็นวันเป็นวันเสาร์ ถ้าเลขสามเนี่ยน้องหมายถึงแปดก็หมายถึงแปดแปดอ่ะ อันอันนี้อันนี้ความคิดเห็นผมส่วนส่วนตัวนะครับผมอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวรอทอฝันตีความก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าเป็นเลขสามนะครับลูกที่สองนะครับแล้วก็
อ่ะ โชว์พูดไปเลยแล้วก็โชว์ไปเลย
อ่าแล้วก็
พอวันนี้เดี๋ยวทองฝันเขียนกระดาน
อ่า
วิเคราะห์ครั้งที่แล้วนี้ได้บนได้ล่างเลยนะ
อ่านี่ครับนี่ก็คือ ที่หมุนได้นะครับผม
อย่าลืมนะแปดเป็นศูนย์ได้นะคะหักครึ่งเป็นศูนย์นะคะแปดอาจจะเป็นศูนย์สามหรือศูนย์แปดก็ได้เนาะ
นะครับ ใช่ครับผม
แล้วเราไม่ต้องไปดูว่าที่แปดสิบสามเพราะว่ามันยังหมุนไม่ถึง
ครับ
เพราะวันนี้คือวันที่หกสิบงวดที่หกสิบเจ็ดเท่านั้นเองนะคะ
ครับ อ่า นะครับแล้วก็สำหรับใคร ชมคลิปนี้อยู่นะครับต้องการซื้อลอตเตอรี่นะครับสแกนตรงนี้ได้เลยครับผมสามารถ
ใช่ สแกนเลยค่ะ
สแกนแล้วก็เพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับผม
ใครไม่มีที่
ลูกที่สองหมุนได้เลขสามนะครับผมอ่าซึ่งแปดสามสามแปดเนี่ยเป็นเลขที่ออกบ่อยมากแต่ว่าปีนี้ยังไม่ออกเลยนะครับปีนี้ยังไม่ออกเลยรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยจะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าน่าจะเป็นงวดที่หกแล้วมั้งครับงวดที่หกหรืองวดที่เจ็ดเนี่ยแหละถ้าจะไม่ นะครับยังไม่เคยออกแปดสามเลยนะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยแปดสามสามแปดออกบ่อยมากเลยนะครับดังนั้น อืมจะมาแปดสามสามแปดตรงๆเลยหรือจะเป็นอ่าอันนี้ ถ้าเป็นเบิ้ลก็อาจจะเป็นสามเออเป็นแปดแปดนะครับแปดแปดสามสามอันนี้อันนี้อันนี้ง่ายครับอันอันนี้ง่ายหรือถ้าปิดอย่างนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับก็ลองคิดดูนะครับลองคิดดูนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนที่ตีได้แม่นยำนะครับก็คือทอฝันนะครับทอฝันตี งวดที่แล้วเนี่ยได้ทั้งบนและล่างเลยนะครับผมทั้งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ทั้งแปดหนึ่งหนึ่งแปดเลยนะครับและงวดนี้จะตีความได้อะไร
เลขน้อยมากทุกคน
นะครับอ่าเล็กน้อยประหยัดเงินในกระเป๋าเรานะครับผม
เลขน้อยมีเลขกันแค่ตัวเดียวเองขอบอก
ครับ อ่า
ที่สิบหกเมษายนจับนั่นน้องพอทอฝันไม่สวย อ่ะหุ่นไหนก็ได้หุ่นดังก็ได้อ่ะ แคปจอไว้ค่ะ ตีความได้ดังนี้นะคะเลขกันแปดห้ากับสามสามค่ะ เพราะว่าเราไปดูงวดที่แปดออกแปดห้าล่างเนาะ
ครับ
แล้วข้างบนออก อะไรนะสามแปดแปดป่ะ ข้างบนงวดที่แปด
งวดสามแปดแปดข้างหน้าแปดห้า
งวดที่แปดออกสามแปดแปดแล้วระวังเลขศูนย์มาด้วยนะศูนย์แปดกับศูนย์สามนะคะศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์แต่ถ้าจะมาทอฝันชอบศูนย์แปดพี่เดช
ครับ
ถ้าจะมาทอฝันดอกขอดอกจันไว้ที่ศูนย์แปดแปดศูนย์ค่ะขีดเส้นใต้ดอกจันด้วยขีดเส้นใต้ด้วยสี่เหลี่ยมอีกต่างหากนะให้เป็นสี่เหลี่ยมไปเลย โฟกัสค่ะเพราะว่าเลขศูนย์ออกติดต่อกันกี่งวดแล้ว
โอ้ สี่งวดแล้วครับสี่งวดนะถ้าจำไม่ผิดสี่ห้างวดเนี่ยแหละ
แคปไว้ค่ะมีแค่นี้ค่ะอ่าหน้าน้องหน้าดำนี้ดีกว่า เพราะว่าคนชอบหน้าเอาองค์องค์ดำมากกว่าแคปนะคะ
อ่าแคปไว้นะครับ
เอาพี่ได้ไปถือตรงนี้ดีกว่าเมื่อย
แคปไว้นะครับ
อ่าแล้วก็ชูลูกปิงปองอีกอีกข้างอีกคนอีกข้างข้างบนข้างบนป้ายชูลูกปิงปองไว้คนจะได้แคปไปทีเดียวอ่ะถือโอเคค่ะ
นะแคปไว้นะครับผมแคปไว้นะ
ขอไลค์ขอแชร์ด้วยนะคะสามพันคนนี้นะขอไลค์ขอแชร์เป็นกำลังใจให้เพจหลักเพจรองด้วยนะคะคนใน
ครับ
YouTube นะไม่เห็นคลิปนี้แน่นอนค่ะอันนี้มาเดี๋ยวถือเอง อ่าขอบคุณค่ะ อันนี้คือลูกปิงปองนะคะ แคปไว้นะลูกปิงปองนะแปดสามสามแปดลูกแรกได้แปดลูกที่สองได้สามนะคะแล้วก็งวดที่หกสิบเจ็ดนะคะวันที่สิบหกเมษายนนะคะ อ่าก็เลยตีความได้มีแปดแปด แปดสาม ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์แปดชอบมาก ไม่ศูนย์สามมันมันออกไปแล้วอะต้นปีกุมภา
เฉยๆ อืม มันซ้ำกัน
มันซ้ำกี่ครั้งแล้วนะแปดสามออกบ่อยทอฝันลังอ่าทอฝันดอกจันไว้ตรงนี้ค่ะถ้าจะซื้อนะคะทุ่มกับตรงนี้นะคะซื้อลอตเตอรี่
สองครั้ง อ่าซื้อลอตเตอรี่สิบใบไปเลยอืม
ออนไลน์นะออนไลน์กับน้องเพชรกล้าเด่นเฉลิมโชคนะโชคดีลอตเตอรี่นะซื้อสามตัวนี้เด่นมาก ศูนย์สามก็ประมาทไม่ได้กลับด้วยนะคะศูนย์แปด ศูนย์สามเพราะว่าเลขศูนย์มาต่อเนื่อง สามสี่ งวดติดต่อกันแล้วส่วนเลขกันมีสองตัวค่ะแปดห้ากับสามสาม สามสามมาจากแปดแปดนั่นแหละ
หาครึ่ง
แปดสามสามสามนะคะผ่าครึ่งแปดเอาเป็นเลขสามนะคะแล้วก็ศูนย์ก็คือมีการปิดปิดปิดเลขแปดตรงนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม อืม
ปิดกันเลขแปดห้ามาจากไหน เพราะว่าเลขแปดห้ามาตรงนี้ค่ะ มาจากแปดด้วยค่ะใครชอบสามตัวก็ซื้อสามแปดแปดไปเลยทอฝันไม่ได้เขียนสามตัวให้บนกระดานเนาะเพราะว่าค่ะ
ครับ ซื้อลอตเตอรี่ไปเลยนะครับผมซึ่ง่เขาบอกว่าเลขที่ทอฝันชอบเนี่ยคือศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
อา ค่ะ
ล่วงหน้าแล้วแปดศูนย์ศูนย์แปดที่โชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับผมซื้อไปแล้วซึ่งซึ่งพอเห็นดอกจันที่ศูนย์แปดเราก็ตกใจเล็กๆนะครับว่าเฮ้ย
ใช่ไหม อ่า
เหมือนที่เราซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ
แคปไว้ค่ะใครชอบบอกรวยแปดสามมา ใครชอบบอกรวยแปดสามมาเลยค่ะให้เป็นเลขเดียวกันให้หมดรวยแปดสาม อ่าถ้าออกศูนย์แปดก็ถือว่าทอฝันเขียนแล้วอย่าประมาทเลขศูนย์นะ